เลยนะเราอะ กำลังหาอยากหาสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งอยู่เนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าจะเลี้ยงอะไรดีนะ เอาไปเลี้ยงก็ดีไหมเนี่ยเราอะฮะ แสนรู้ไหมเนี่ย เชื่องไหมเนี่ย คุยกันรู้เรื่องไหมอะ ฮะ อยากให้ไปเลี้ยงไหมอะ ไปอยู่ด้วยกันไหมอะ พูดได้ไหมเนี่ย คุยรู้เรื่องหรือเปล่า ฮะ อยากไปอยู่ด้วยกันไหมอะ คุยรู้เรื่องไหมอะ ฮะ แป้งอยู่ไหนเนี่ยอาบน้ำปะแป้งหน่อยไหมเราอะ ฮะ